ไปดึงไม้ไม้ดีดตีนใช่ใช่บ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีตอนแรกค่ะวันนี้พาพี่น้องลงทงไฮทงหน้าค่ะ พี่น้อง ไปเอางัวเขาคอกยายคันทองสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีค่ะไปเอางัวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
ไปลงทงหน้าพี่น้องเอางัวเขาคอก
ลงทงไห้ทงหน้าไปเอางัวกัน
หาโมงกว่าแล้วค่ะ ให้พี่น้องไปเอางัวเขาคอกน้ำกันค่ะบรรยากาศตรงไฮทงหน้ายามแลงค่ะ พี่น้อง แดดฮ้อนค่ะ
ยางแห้ง
แดดฮ้อน น้องบรรยากาศยามแลงค่ะ ตอนนี้หาโมงกว่าแล้วค่ะพระอาทิตย์ยัง อยู่สูงอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่บ่หนาวค่ะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศร้อน ร้อนแม่เข้ามาไต่เขียดมาแม่บ้างแน่นี่ น้ำกำลังบกเลย
โอ้ยบ่ผูกผูกผูกข้าง โอ้เรามันจะไม่มีใบไม้หลายบ่มีเที่ยงหลาย
นะพี่น้องไปเอางัวเขาคอก
มันข้าง
แม่จะมาหาเท่ามือเธอไปแม่นี่
บ่บ่ทันมาเสีย
ของนายามแรงค่ะ คือคืนจนนี้ช่วงใกล้ปีใหม่ เขาเจ้าก็พากันกลับมาจากกรุงเทพเปิดเพลงเสียงดังกันคักเลยค่ะ ลูกเขาหลายคักเลยค่ะ จงไว้แต่ให้งัวควายกินเนาะจงไว้แต่ให้งัวกินค่ะ มันมีน้ำอยู่เพิ่นก็เลยบ่ทันเอามาลาม ลามไก่พี่น้องเอ้ยหอดแล้วพี่น้องเอ้ยหอดแล้วค่ะ หอนหอน <laughs> งัวกับลามอยู่คนละมอง นี่ก็อยู่ทางนี้ค่ะพี่น้องคนละมอง พอก็เอาอยู่ทางพุ่นค่ะลามไปคนละมอง บรรยากาศอีสานบ้านหน้าเฮากับพี่น้อง บรรยากาศยามแลง เอางัวเอาควายเขาคอกค่ะ <laughs> ไปเลยไปเลย ไปค่ะพี่น้องเอางัวเขาคอก ซอยกันค่ะ พอก็เอาอยู่ทางพุ่น งัวหกตัวค่ะพี่น้องกับงัวหน่อยร่วมงัวหน่อยกับหกตัว กินน้ำ กินน้ำอีกแล้วค่ะกินบ่อิ่มจักเทื่อ มานั่งจุงตัวนี้
เดี๋ยว
นี่
ม้วนเตี้ยเขาอันนี้ เหยียบดิเดี๋ยวมันสิเหยียบดินั่น ม้วนเขาเข่งๆ
หัวแลนหัวหาว
เอามา
เอา มันก็อยู่พุ่นค่ะ หัวคอก กาดยามแรงพี่น้องเอ้ย ก็สิทายยังสิพี่น้องเบิ่งนะคะ เอาน้ำน้ำ หัวเอาคอแล้วก็สิ พาไปหดพักค่ะพี่น้อง พี่น้องบุญมี สองแสนวิว <laughs> พี่น้องสองแสนวิว ตัวบักไงหรอค่ะ บุญมี
ยังสิแล่นเข้าไปหารถหาล่าอยู่
ที่สิตกดินแล้วค่ะ
นั่งนาออกถูนาออกดีๆ
เอางัวเขาคอกเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ะที่กำลังสิตกดินค่ะ พาพี่น้องไปหดพักค่ะบัดนี้ แดดกำลังตกอ่อนๆพี่น้องพลังพระอาทิตย์กำลังตกดิน ใจ ครับมาลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ค่ะว่าจ้า
อาบน้ำครับ อาบน้ำครับผม ลิ้นน้ำครับเพลงใดครับยังไง
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับก้มหัวพร้อม อู้คือเก่งแต่ว่า
จะบมไปเลย
อาบน้ำอาบน้ำบ่ลูก
คม
สระผมหนูสระผมบ่ เออคนใจสระผมสระผมพร้อมอาบน้ำพร้อม
ไม่ใช่
ฮะ เฮ้ย จะเห็ดจะเห็ด พาพี่น้องเข้าไปสวนผักค่ะวันนี้
ไอ้หัวหน่อยมากเลยเหยียบซะหน่อยเหยียบดาบคนซะหน่อย
พาพี่น้องไป
แต่มามา
หดผักยามมื้อแลงก็เอางัวเขาคุ้ยเขาคอกแล้วก็พากันหดผักเฮ็ดน้ำกินแล้วแล้วก็หดผักค่ะพี่น้อง บรรยากาศอีสานยามแลงๆ พระอาทิตย์กำลังตกดิน พาพี่น้องเข้าสวนผักคือเก่า <laughs> วันนี้ยกว่าได้ค่ะพี่น้องเอ้ยปวดนั่น ปวดหลัง วันนี้ให้พ่อน้องภูมิใจหดค่ะ ผักกำลังงามค่ะ คะน้ากำลังงามเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งผักคะน้า ในดีกำลังงามคือกันค่ะ ถั่วกำลังสิได้กินพี่น้อง ว่าพี่น้องหดเข้าสวนหดผักนี่ค่ะยามหดเสาหดแรงเนาะค่ะ ปลูกไว้กินเองเนาะค่ะพี่น้อง พ่อบ่ได้ซื้อกิน ผักปลอดสารค่ะ <laughs> บ่ฉีดยาเลยค่ะนี่
แม่อาไปมันดูแม่
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ให้มันก่อนไป